สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ศบคย้ำห้ามชุมนุมมั่วสุมทั่วประเทศโยนผู้ว่าตัดสินเปิดปิดสถานที่ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดกล่าวว่าขณะนี้ข้อกำหนดทั้งประเทศมีการห้ามชุมนุมคือห้ามมิให้มีการชุมนุมการทำกิจกรรมหรือมั่วสุมใดๆในสถานที่ที่แออัดหรือกระทำการดังกล่าวที่เป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยทั้งนี้ภายในเขตพื้นที่ที่หัวหน้ารับผิดชอบแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงประกาศกำหนดจึงขอห้ามทั้งประเทศเพราะมีความสุ่มเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคส่วนการสั่งปิดสถานที่ต่างๆได้ถ่ายอำนาจให้เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนายแพทย์ทวีสินกล่าวต่อว่ากรณีการตรวจ Rapid Test ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นการเจาะเลือดตรวจดูภูมิคุ้มกันร่างกายเป็นภาพสะท้อนไม่ได้ตรวจหาเชื้อโดยตรงซึ่งใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงมีค่าใช้จ่ายการตรวจคนจำนวนมากในทำเนียบรัฐบาลจึงตรวจผ่านการเจาะเลือดเพื่อดูว่ามีภูมิคุ้มกันหรือไม่หากสงสัยว่ามีภูมิคุ้มกันแสดงว่ามีการติดเชื้อเร็วๆนี้หรือไม่จึงต้องตรวจซ้ำด้วยการเก็บตัวอย่างทางโพรงจมูกแล้วมีข่าวออกไปว่าติดเชื้อซึ่งหกคนที่ว่าผลการตรวจก็ไม่มีเชื้อนายแพทย์ทวีสินกล่าวอีกว่าทั้งนี้ยืนยันว่าหน้ากากผ้ายังใช้ไม่ได้ที่บอกว่าให้ยกเลิกการใส่หน้ากากผ้าและใส่หน้ากากอนามัยหรือ เอ็น เก้าสิบห้า เท่านั้นไม่จริงอย่าเชื่อเพราะละอองฝอยไอจามพูดจายังเป็นก้อนขนาดใหญ่กว่าเชื้อโรคจากการติดเชื้อจากอากาศที่เล็กมากระดับนี้ใช้หน้ากากผ้าได้ดีกว่าไม่มีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ